I I Rainbow Six Siege Death Dark X D.
รีวิวตัวละคร Classic ป้องกันคนในทีม Rainbow ขึ้นชื่อมือฉมังทุกคนมีความสามารถพิเศษกันทั้งนั้นอยากให้ผู้ชมทุกคนมาลองนั่งฟังลบที่ smoke เปิดกันควันระเบิดสดพวกฝ่ายโตโลกถึงกับต้องยอมสยบโยนไล่ทีให้สุดต้องเป็นหมดดันปล่อยใส่เพื่อนเพื่อนถึงกับสลบ mute jager บอกแล้วว่าดีมากอยากโดนให้หมดบอกเลยไม่เหลือซากแถมไว้กันโทรบริการรับฝากใหม่คนโทรมาเพราะว่ากูไม่อยากฝากกบกับ bandit เขาว่าพาไปหาผลลงไฟฟ้าลงว่าได้จอดไปขึงถมพร้อมกับ ซี โฟร์ จะเราไปให้มันขนมโยนไม่ได้ให้ชิมจะให้หนีไปเด็กประถมและบิน jager ปืนดีปืนเด่นปืนดังไม่ได้กลัวระเบิดเพียงว่ากระจายเป็นลำพังทุระเบิดหายวับเด็กของหายไปแค่วางแต่จุกมาปั๊บไม่บาได้เจอกัน
Castle เปลี่ยนไม่รอประกาศ Castle เป็นประตูและหน้าต่าง Castle ยื้อเวลาบุกกันไม่ให้ผ่าน Castle
ผมดูชีพจรแต่ผมไม่ใช่หมอนะ ดูตอนสงสัยว่าคุณหายไปไหนแล้วน่าถึงแค่แฮกขาศัตรูไว้เจอซาพ่อผมคือ pulse แต่คนอื่นเขาจะเรียกพระจงหยิบเกาะแล้วลุกขึ้นมาหน้าที่เดียวคือวางเกาะแต่คนไม่ชอบลืมจ้าไป spawn peek ก็หยิบศัตรูไว้เข้าหน้าเฮ้ยเรายิงโดนโดนหน้าโดนขามาช่วยเลยครับผม doc ผมเป็นหมอแต่คนเล่นหมอไม่ค่อยเห็นนิ้วคนอื่นเนาะอ๋อเดี๋ยวคนกันตัวตัวเองก่อนเหรอเปล่าเราชอบตายก่อน spawn peek มาร้องขอ
แต่ภาษารัสเซียนั่นคือ kapkan งานถนัดวังกับดักเตจุดที่พิฆาตฟันตรงตรงสะดุ้งใครโดนกระดกเสียงวัดเอดีดีเมาเด็ดเล็ดเต็มคำตัวได้ไกลเจอนั้นต้องนำสยบเมื่อก่อนนำมาลาตอนในเวลาปฏิปากคนที่ทำไม่ได้คนนั้นคือผู้กบฏทันรอทัชการนรก
ตัวสุดท้ายจะเป็นใครเป็นไม่ได้ตัวที่ดูโยนแต่ไฟก็ไม่ง่ายตัวไม่มีอะไรพิเศษแต่ศัตรูเพียงแพ้ให้ตัวนั้นคือ recruit ใครแพ้ก็วาย
ยาฮูน